เขาคลังนอกว่าซั่นว่าเนาะลุงจงกับป้าเสริมพามาเที่ยวอีกหนึ่งจุดครับ ของอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ไปเบิ่งครับว่า สถานที่จริงเป็นจั่งใด
อยาก
คือจังสกัดเอาโดยเนาะ
อยากมาเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด
นี่ครับเขาคลังนอก
ในโทรศัพท์หนูอยู่
เขาเอิ้นหยังก่อ มรดกโลก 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 แห่งที่ 7ของประเทศไทย แล้วก็เป็นแห่งที่3ของอำเภอศรีเทพว่าซั่นว่า
งามค่ะ
นั่น
อันนี้ก็ ปาง อิหยังสักอย่าง
มันมีชื่ออยู่นะเขาเจ้าเฮ็ด นักท่องเที่ยวครับหลาย
หลายค่ะ
ลุงจงเคยมาเมื่อ10ปีที่แล้ว <laughs> มันบ่เป็นจั่งซี้หรอกครับเนาะมันบ่ทันมีร้านค้ามันบ่มีร้านค้าบ่ทันได้มีถนนหนทาง ดีปานนี้เนาะ นักท่องเที่ยว
เขาก็ใหญ่นี่เมียมันอีกเลย
เพิ่นบ่ให้ขึ้นแล้วติเดี๋ยวนี้บ่ให้ขึ้นแล้วบ่
เขาบ่ให้ขึ้นแล้ว
บ่ให้ขึ้นแล้วมั้งเนาะ
เขาปิด
มันต้องมี หินนี่ต้องเป็นหลังคา เป็นหลังคามุ้งอันที่อยู่ใต้นั่นนะ แม่คิดว่า
ส่วนนี้น่าสิเป็นส่วนบนๆติ
ส่วนที่เป็นส่วนบน
อันนี้เป็น คล้ายๆเจดีย์บริวารหรืออิหยังเป็นทำนองนี้แหละเนาะ เดี๋ยวลุงจงกับป้าเสริมพาขึ้นไปเบิ่งฝั่งพู้น เดี๋ยวนี้เพิ่นให้ขึ้นบ่บ่รู้คือกัน
ในหันมีอย่างนี้เลยค่ะ
เบิ่ง เขาเอิ้นสถาปัตยกรรม <laughs> ว่าถูกบ่บุ
บอกถือว่า
<laughs> ความวิจิตรงดงามของคนสมัยโบราณเนาะครับเนาะเฮ็ดได้จั่งใด เฮ็ดได้จั่งใดเบิ่งดูสวยบ่สวยบ่
เก่งค่ะ เมื่อบอกเพื่อนๆมาเที่ยวชมกัน
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปลุงจงกะ อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ เด้อ อำเภอศรีเทพ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ มรดกโลกแห่งที่7ของประเทศไทย ประมาณนี้นะครับเนาะ สวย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  สวยงามสวยงาม โอ้ลุงจงกับป้าเสริมมาเมื่อ10 ปีที่แล้วมันบ่ทันได้
บ่ทันได้มีของขายหลายปานนี้
บ้านหลังนี้ก็บ่ทันมี <laughs> ตะกี้บ่มีบ้านบ่มีบ้านบ่มีอันนั้นบ่มีแถวนี้บ่มี
เมื่อกี้มันเป็นปลาปลา
เป็นป่าๆเฮามายังเป็นป่าๆอยู่เลย บ่มี
บริเวณกว้าง
บ่มีของขาย
บริเวณก็บ่กว้างปานนี้ บัดนี้ก็
กินเป็นปลาปลา
โอ้สุดยอดสุดยอดสวยงามมาก มาเบิ่ง
แล้วก็สิอยู่โดนๆซ้ำดิเนาะ
ดูโอ้ตายอีกเกิดอีก2เที่ย3เที่ยยังสิยังอยู่นี่น่ะ
ก็สิยังคือเก่าเดะเนาะ
เอ้าบ่ยังจังได๋เพิ่นอยู่ได้พันปีแล้วเนาะแม่นบ่
แม่นอยู่
เพิ่นอยู่ได้เป็นพันปีแล้วมันต้องอยู่ได้อีกอยู่ได้อีก
แต่ฉันก็บ่ได้เป็นของโลกแม่เนาะ
ก็นั่นก็บ่ได้เป็นมรดกของโลก
โอ้อันนี้ก็งามดีเนาะล่ะ
นี่ก็งาม อันนี้ก็งามครับงามงามสวยสวย เอาบ่
อาทิตย์ก็ใหม่ๆมันก็สิเป็นยอดขึ้นจั่งซี้เดะเนาะแม่เนาะ
มาด้านนี้ครับจงกับเสริมพายางอ้อมมาด้านนี้แม่สองแม่ไปแล้วสองแม่สองยายไปแล้ว ก็สวยงามสวยงามสวยงาม ก็ค่ำพอดีเนาะลุงจงกับป้าเสริมก็สิพากันกลับแล้วครับบัดนี้ สิกลับแล้ว
กลับแล้วจ้า
เจอกันใหม่มื้อบุญเนาะ
มื้อบุญ
มื้อบุญมื้ออื่นเจอกันใหม่ที่โรงทานบุญกฐิน บ้านซับตะเคียนทองสวัสดีคร
บ๊ายบาย สัวัสดีค่ะ
บ